ครับอ่าตอนนี้ก็ เจ้าหน้าที่ หมู่บ้านสอนสิริก็กำลังจะลำเลียง นำอาหาร หวานคาวนะครับ มาถวาย พระภิกษุสงฆ์นะครับวันนี้ ก็มี นะครับอ่ะรุงแดงนะครับพี่สมชายนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ อ่า ท่านรออ่าท่านผอ.บรรจบนะครับโอ้นี่วันนี้ท่านมา มาไกลครับมาจากอ่างทองนะครับ คุยกันสักหน่อยไหม <laughs> อ่านะครับนี่ ขนมเออมาจากที่ไหนครับเนี่ย บ้านเก้าสิบสองครับเก้าสิบสาม เก้าสองเก้าสองเนาะ อ๋อสามหกสองหกใช่ไหมอ๋อสามหกสองหก โอเคนะครับ พร้อม อาหารพร้อม อ่านะครับอ่ามาให้ถึงนะครับวิดีโอถ้ามาไม่ถึงผมเนี่ยเหมือนเหมือนกับ ขาดนะอ่ะพี่นีเนาะ อ่าสวัสดีครับอ่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวด้วยหมู่บ้านเล็กที่ไร
ทับสิบสองค่ะ
เออทับสิบสองคนนี้เองนะฮะอ่ะเลขที่อะไรครับเลขที่อะไรคนนี้เลขที่อะไรครับ
หนึ่งหกสามค่ะ
อะไรนะ
เก้าสองทับหกสามค่ะ
หกสามหกสามอ่ะอันนี้โอ้โหพี่ปางเลขที่อะไรเนี่ย
เก้าสองทับห้าหนึ่ง
เออห้าหนึ่งอ่ะโอ้โห
ห้าแปดห้าแปดเพื่อนห้าแปด
เพื่อน เออห้าแปดเออ
ห้าแปดค่ะต่อ
เก๋เก๋นะ
ภรรยาไม่มาหรอคะ
เอาอยู่อยู่อยู่
ภรรยาเธออยู่ไหน
อยู่เนี่ยโอ้โหเรียกจังเลยเนี่ย
ไม่เห็นมาเลย
อ่าอันนี้เก้าอะไรครับเก้าอะไรครับ
สี่แปดค่ะ
สี่แปดเราได้รู้จักกันเนาะเลขอะไร
สี่หนึ่งสี่สองค่ะ
สี่หนึ่งสี่สอง
สองค่ะ
โอ้ยนี่แม่กับลูกปะเนี่ย เอ่ออันนี้เลขที่อะไรครับมัน
ทับแปดเก้าค่ะ
แปดเก้ายินดีที่รู้จักนะครับข้างหลังล่ะถึงไหมเนี่ยเลขที่อะไรครับแม่ อ๋อหนึ่งสามสองก็อยู่หลังบ้านผมนี่ <laughs> อ๋อนี่แม่นี่ เลขที่อะไร อ่ะ หนึ่งอะไรนะหนึ่งสี่อะไรนะ
เจ็ดหนึ่งไม่เหรอ
เออเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งผู้พัน บ้านเลขที่อะไรลูก
แปดสี่ค่ะ
แปดสี่เออแปดสี่ของแม่
เลขที่แปดค่ะ
เลขที่แปดเออต่ออ่ะข้างหลังว่าไงเลขที่อะไรครับเลขที่อะไร
อะไรคะหกสี่จ้า
หกสี่อ่ะเลขที่อะไรคะ
ค่ะ
อ่าอันนี้มันนี่บันทึกไว้หมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมพูดเนี่ย สามห้าอ่ะเดี๋ยวจะไปหาดูวิดีโอจะไม่เจอลูกลูกสาว สองหนึ่ง อ้าวหนูมารับของขวัญวันเด็กวะเนี่ย อ่ะตบกระเป๋าก่อนเลยได้ไหมมีไหมเนี่ยวันนี้เออ ฮะ ลูกกรรมการหมู่บ้าน ลูกประธานประธานชื่ออะไร ฮะ เอ้ยอย่างนี้ไม่ได้แล้วไม่ให้แล้วเดี๋ยวไม่ให้แจกอะ พระพรเทพค่ะ มันต้องพูดให้จบนะ เออนะฮะเดี๋ยว เอาบ้านเลขที่อะไรครับเอาไป สามสิบอ่าสามสิบเนาะ ข้างไหนข้างไหน นี่ไงนี่ไงนี่ เดี๋ยวไปดู วิดีโอนะเดี๋ยวจัดวิดีโอให้โอเคเนาะ นะครับนี่ชาวหมู่บ้านสอนสิรินะ <laughs> นะครับความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งนะครับความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่ง นะพวกเรามาอยู่ร่วมกันนะครับไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ มาทำบุญร่วมกันด้วยนะครับโอ้โห นะหมู่บ้านของเรานะครับสามัคคีกันนะครับ อ่านิมนต์พระคุณเจ้าฉันเต็มที่เลยนะครับวันนี้ อ่า <laughs> อ่านะครับวันนี้ก็จะบันทึกวิดีโอไว้นะสำหรับทุกท่านนะครับ อ่าหมู่บ้านเดียวกันเนาะจะได้รู้จักกันนะครับอ่าเชิญครับ อ่าเดี๋ยวเราจะได้ ร่วมกิจกรรมวันเด็กนะครับ เดี๋ยวถ้าใครโหลดอายุได้นะครับก็โหลดอายุมานะครับเขาแจกทุกคนนะครับผู้ใหญ่ก็แจกนะครับ เพราะว่าของขวัญน่าจะเยอะ ดูแล้วเนี่ยเด็กๆมีไม่กี่คนเองนะ อ่าเด็กๆมีไม่กี่คน อ่า อนุโมทนาบุญนะครับสาธุ อ่า
ขนาดก้มนี่กระดูกยังลั่น
<laughs> อ่าเดี๋ยวพวกเราทุกคนนะครับมารับพรนะครับ
บลวัตโก วันนวัตโกสุขวัต โหตุสัพพทาทุกโรคพยา โสกาสัจจุปัทวาอเนกาอันตราย